มาแล้วครับ ผมแอมนะครับ
ครูเคนพาฟิตครับ
ครับ วันนี้เราจะมี4ท่ามาฝากสวอีกแล้วครับ
เป็นท่า
จะเป็น4ท่า
บริหาร
แกนกลางอ่ะพูดดีๆ จะเป็น4ท่าบริหารแกนกลาง เพิ่มความสมดุลให้ร่างกายครับ มาท่าแรก
นะครับ ท่าแรกเราจะยืนเท้าเอวนะครับ
ครับ
แล้วก็เขย่งปลายเท้า
ครับ
นี่นะครับ ให้ยืนบนปลายเท้าให้ได้ อย่างนี้ครับ
ไป10ครั้ง
ไปครับ 1 วันนี้ที่เราเอามาฝากนะครับ จะเป็นการฝึก balance นะครับสำหรับสวนะครับ เพราะว่าพออายุมากแล้วเนี่ย balance เราจะไม่ค่อยดีนะครับ
ใช่ช่วยให้ข้อต่อข้อเท้าได้ทำงานนะครับ
8 9 และ 10 ครับ
มาท่าที่2
ยังยืนเท้าเอวอยู่นะครับ
ทำช้าๆนะทำช้าๆถ้าเราทำเร็วไปให้ทำช้าเอาจังหวะตัวเอง
โอเค ยืนเท้าเอวนะครับ แล้ว ปลายเท้าชี้ออกมาแล้ววาดเป็นวงกลมครับ
ครับหาที่เกาะนะครับ
มาให้พี่แอมทำให้ดูนะครับ จริงๆแล้วสามารถเกาะเก้าอี้เกาะกำแพงนะครับ4ฝึก balance 5 6 7 8 9 10มาอีกข้างหนึ่ง
ไป
อึ๊บ 1
ทำช้าๆได้เลยนะ
3
อย่ากั้นหายใจ
4 5 6
เก่งหน้าท้องเลยนะครับ
8 9 และ 10 ครับ
มาท่าที่3
ท่าที่3ครับเมื่อกี้เราเหยียดปลายเท้าไปแล้ว
ครับ
ท่านี้เราจะยกเข่าขึ้นมานะครับเปิดเข่าแล้วก็วนออกไป
ไป
ครับผมไป 1 2 3 4
มันจะเป็นท่าที่แบบถ้าสวอายุเยอะแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยได้ขยับร่างกาย
ใช่ครับ8 9มันได้มันใกล้บริหารข้อต่อด้วยนะ
ครับไป
เวลาเราวนเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ10ครับมาถึงท่าสุดท้าย
ครับ
นะครับ หากำแพง
ครับ
นะแต่เราเป็นคู่นะครับเราก็จะเกาะกันไว้อ่ะโอเคแล้วก็เหยียดปลายเท้าครับออกไปฮึบ ทีละข้างเหรอหรือข้างเดียวโอเคไป1อึบ2 3 4
พยายามอย่าก้มหน้านะครับ ถ้าก้มหน้าจะทำให้เวียนหัวได้
ใช่ครับ7 8 9และ10ครับไป 1อึบ2อึบ3 4 5 6 7ไป 8 9 10เวลาไปทำเองนะครับ
ครับ
อาจจะทำช้าลงหน่อยนึง
ช้าเลยแหละ
เราสาธิตดูอาจจะเร็วไป
ครับ
เวลาไปทำเองช้าลงมานะครับ
แล้วก็ระหว่างทำอย่ากลั้นหายใจนะครับ
ครับผม
ให้เล่นท่าละ10 นาทีดีไหม
โอ้ย10 นาทีไม่ได้
<laughs>
10 ครั้ง
10 ครั้งครับ
10 ครั้งฝึกแค่10 ครั้งนะครับ
สัก3 เซตกำลังดีนะครับ
ครับผม
พยายามทำบ่อยๆ ถ้าพวกนี้มันไม่ได้มีน้ำหนักเข้ามานะ มันจะไม่ได้ทำให้ปวดร้าวแต่มันจะทำให้เลือดลมไหลเวียนดีนะครับ
ใช่ถูกต้องแล้วก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่แอมและครูเคนพาฟิตเจอกันคลิปต่อไปครับทุกคนบ๊ายบาย